พี่น้อง
อุ้ย บ่มีคนมาเห็นครับผม อีหยังบ่ได้มาเห็นนี่
อู้ดอกงามดอกใหญ่แฮง
นี่ครับ ป๊าด โอ้ยดอกใหญ่มากครับ
ป๊าด
ป๊าด มึงนี่พี่น้อง อุ้ยดอกเห็ด มึงนี่ ป๊าด
ป๊าด
โอ้ย ขายาวแฮงครับ นี่
โอ้ย เต็มไม้เต็มมือ สวัสดีครับ
สองบ่าวสวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับสองบ่าวอยู่หม่องเก่าครับผม
ครับ
ขอความพาพี่น้องเข้าป่ากันที่นรงค์ครับหาเห็ดเสม็ดครับผม
ยังออกหลายคือเก่าเด้อครับผม
แม่นครับผม
แต่ว่ามื้อนี้รถหน่อยนะบ่าวเนาะ
แม่นมื้อนี้
มีแค่สองคันครับผม
สองคันสามคันจอดดีอยู่คันหนึ่งครับผม
พิกัดเก่าเด้อครับผมจังหวัดตราดครับ
แม่นครับ
เพราะในกลับบ้านอยู่ครับผมเห็ดกำลังออกหลายอยู่ครับผม
แม่นครับก็เห็ดระโงกเห็ดรวมออกก่อนครับผม
เลยครับมาครับผม
มื้อนี้ฝนหม่องนี้ทางนี้บ่ตกเนาะ
แม่นครับ
ดอกเห็ดงามครับ
เบิ่งเด้อครับ
นี่ครับ อุ้ยดอกเห็ดแต่ละดอกครับ
งามแฮงเนาะ
แม่นครับดอกใหญ่ดอกอวบแฮง โอ้ย
สามดอกงามเลยครับ
โอ้ยดอกนี้บ่ได้ครับ เป็นจุ่มแล้วตอนนี้
ลองมาฝากกดไลค์กดแชร์ของสองมานำเด้อครับผม
แม่นครับผม
เลาะหากับสองมาไปเรื่อยครับผม
มันจะดอกครับ นี่สิ
ได้บ่ล่ะ
มันดอกนี้ยังได้อยู่เด้แต่ดอกมันยังขาวเนาะ
แม่น
มีดอกนึง บ่ได้ครับ
ไปบ่ ทักมาแน่
โอ้โหยังดอกงามอยู่เด้อตรงนี้ มีดอกนึง
เอาหมุนไป
<laughs> เดี๋ยวว่าพี่น้องหมุนอีกแล้วมื้อนี้นะครับ
นี่เป็นดอกนี่ไงครับ
นี่ครับ สองสามดอกอุ้ยขากันยาว โอ้ย โอ้ย ขายาวแฮงครับ นี่
ต้องเอาเสียงตอมๆเด้อโคตรหลาย
เมียนคนหลายหลายครับพี่น้อง แต่ว่าขายาวแฮงครับตรงนี้ โอ้ยยังได้อยู่ครับนี่ เดี๋ยวพี่ข้างใต้พี่
งามคักเนาะ
กำลังบานใหม่ๆนะครับนี่มึงเนี่ยสองมือก็ยังขาวๆอยู่ครับ หมู่เดียวกันเนาะนี่
แม่นครับ
นะครับ โอ้ย พี่เนี่ยพี่ นึกว่าสิบ่ได้นะครับ มาจากกว่าเขาเนาะ
โอ้ยขาเห็ดอยู่
นี่ที่ละ โอ้ยเบิ่งดอกเด้อครับนี่กำลังงามๆเลยครับนี่ อุ้ย ขาเห็ด ต้องค่อยๆย่างค่อยๆหาเนาะ
แม่นครับ ซองมือ มีบ่
บ่เห็น
กำลัง ตุปุติปิอยู่ครับผม
แม่นครับ คันว่าเพิ่นออกโดนแล้วดอกน้อยมันก็ยังมีเนาะ
อืม
นี่เสื้อใหม่เพิ่นครับ เอาดอกพี่กันมา
งามเนาะ
แม่นดอกงามแฮงครับ พี่ดอกพี่ให้งาม นี่
โอ
อุ้ย
้ย
เบิ่งเบิ่งครับเบิ่งนี่ ป๊าดดอกเห็ด
เทิงๆก็มีบ่
เป็นดอกหน่อยๆเพิ่นครับบ่เอา
นี่ข้างใต้
มึงนี่
โอ้ยมาเบิ่งดอกนี่ครับ
โอ้ย บ่าวพุ่งกับบ่าวต้นเจ็บท้องขับปลายแล้วครับนี่
ป๊าด
แต่พูดดิ
นี่
เฮ้ยเนี่ยเห็นไหม มาทางพี่กันครับ
ใช่ก่อน
มีดอกนึงก็ตั้งนี่ เห็นบ่กันเพิ่ม
โอ้ย โอ้
ระวังเด้อ
โอ้พี่
ใหญ่ไปเลยครับพี่ มาคือผ่านกันเลย
ป๊าด
มึงแหน่พี่น้อง อุ้ย ดอกเห็ด อุ้ย สะออนหลาย พี่ พี่ พี่บ้า เหยียบหม้อแล้วตัวนั้น เหยียบหม้อก็เหยียบ
โอ้ย เต็มไม้เต็มมือเลยครับ
พี่ พี่บ้าง
อ่ะ นั่นสองมามากครับผม
โอ้ย เอาพี่ก่อน
อุ้ย เปลี่ยนไปเลย กระตาไป
ว่าไงละ เอานี่ก่อน ว่า
เต็มกำมือเลยครับผม
ยังบ่ทันได้เบิดเด้
ใช่
เทิงมา น้ำก่อนนะ
งานเกี่ยวอยู่นี่แหละครับผม
โฮมเดียวได้ครับนี่
เต็มมือเลยครับผม
นี่
มานะครับ
มันนี่ขาเห็ดนี่ โอ้ย
โอ้ย สะออน
สะออนเห็ดหลาย โฮมเดียวกันเด้อครับนี่
นี่ครับ มันก็หลายคือกันครับผม
โอ้ย มดแดงกัดข่อยหมดหลาย
ระวังเด้อ
เดี๋ยวพุ่นทางใน เอาทางในก่อน โอ้ย
มันไปครับ
โอ้ย โอ้ย ดอกกำลังบานใหม่ๆ เลย
แม่นครับ เห็นไหม
นี่ดอกนี้ก็มา ขนาดมาฮอดป่าเกือบ8 โมงแล้วเนาะ นึกว่าสิบ่ทันบ่ครับทั้งทางมันก็มี
นั่นสองมามากครับผม
เดี๋ยวนี่
เป็นวิธีการหาเห็ดรูปแบบสองบ่าวครับผม
แม่นครับผม
ป๊าด เห็ดอุ้ย ลูกใหญ่
เนี่ย สวยแฮง ว่าปลาที่สองบ่าวมากับปลาบางไงเด้อครับ เนี่ยคือตีกันอยู่บ้าน
ทางนี้บ่ ทาง
นี่ ลงไก่ มันจะพีขึ้นไปครับบ้าน นี่ไงเห็ด
นี่ได้บ่
ดอกนี้เมื่อวานบ่เห็นแท้บ่ได้ครับเน่าหัวนี้ก็เน่าครับ ได้เบิด ตาว่างหมดกัน นี่เห็ดขาเห็ดครับ
ดอกใหญ่เนาะ
เมียน
มีบ่ มีบ่ หมุนไปสองบ่าวครับผม
พี่ครับ แต่ละดอกเนาะ มีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆครับตรงนี้ พี่ตั้งที่กัน
ร่างกายแห้งไปหมุนไป ผ้าหมุนคักหมุนแน่เลย
แต่ว่ามันหมุนมีแต่พอดดอกใหญ่ๆนี่พูดพูดพูดเห็นเนาะ
โอ้ยหมุนลงไป
หมุนแล้วมันก็หมุนขึ้นมานี่ เอาไป
เจอเห็ดตลอดเลยทำไมฉันไม่เจอเลย
<laughs> ครับผม
ป๊าด อุ้ยดอกใหญ่มากครับ ใหญ่ครับ ข้างล่างก็มี
ครับผม
ครับผม
ครับ
ครับ ครับ
มันอย่างเงี้ย
วันนี้ดอกใหญ่
สวยมาก
เนี่ยมัน
โอ้
เนี่ย ข้างล่างกันมีแต่ใหญ่งั้นเลยเนี่ยเนี่ย
ครับผม ครับ
ดอกมัน เนี่ย
ครับ
ออกได้ป่านี้ออกได้3-4 วันแล้วใช่ไหมครับ
เอ๊ะมัน4-5 วันแล้วนะเขามาเก็บกันน่ะแต่
ครับ
หนูเพิ่งมา
ไม่ดอกบาน
สี่ดอกเด้สิ คำว่าแน่ไม่ดีก็บ่เห็นเนาะ
โอ้
เบิ่งนี่ครับ พี่อีก2 ดอก
มื้อนี้หาเห็ดแล้วสิไปหาหอยเพิ่มครับผม
นี่คือเก่าครับ
เอาจาก เมื่อวานนี้ได้
อู้ได้7 โล
7-8 โลครับผม
ขนาดคู่ทางน้อยๆเนาะ
แม่นครับมื้อนี้เอาจัก20-30เนาะว่าเนาะ
สาธุ
ครับพี่น้อง
บ่มีคนมาเห็นครับผม อีหยังบ่ได้มาเห็นนี่
<laughs> อู้ดอกงามดอกใหญ่แฮง
นี่ครับ ดอกกำลังพอดีพร้อมเด่น
แม่นครับ
กำลังงะๆครับผม มันเห็นดอกงามแห้งครับ
แม่นครับ
เดี๋ยว มึงนี่ ทางหลังเจ้าก็มีเลย
นั่น
เนี่ย
เป็นกอกๆนี่
นี่ อู้ดอกเห็ดแต่ละดอกครับ เจ็บท้องเบาๆเจ็บท้องเบิดอ้อมปลานะมันนี่
ครับได้เยอะไหมครับ
ได้ไหมครับ
ได้4-5 ดอกก็ไม่ได้ลงข้างล่างลงไปข้างบน
อืม
ไปชายบนเนาะคนที่เขาไปด้วย
นี่ครับ
ครับผม
ข้างหลัง
เขา
นี่ครับ
กลับ
โอ้ย
นะ
ดอกสวยๆเลยครับ
ตรงนี้ยายยังได้เดินมา
เออ สวยงามครับ
เดินแต่ชายนู้นยายไม่ยังได้เดิน
นี่ครับ อุ้ยเห็ดครับ หอยเหรอครับ
เห็ด
อ๋อเมื่อวานได้2
ได้
โลครับผม
เข้าป่าก็ไปหาเห็ดเลยครับผมเอาไปหาหอยเลยครับ ครับ โอ้
อุ้ยเสือกำลังเดินมา
แม่นครับ โอ้เห็ดป่านี่งามนะว่าเนาะ
แม่นดอกไงดอกอวบ กว่าทุกป่าที่ไปมากครับผม
แม่นครับ
นึกว่าเพิ่นอยู่บนเขานำเนาะ
บางมอนเนาะ
แม่นครับ
สีดอกน้อยครับผม ใส่โซ่เนี่ย
ตั้งจุโคอยู่มั้ง
ไป ไปมุนเข้าไป สายมุ่นครับสายมุ่น
สายม่อนครับสายม่อน
กู มือเก็บเห็ดตาซองเห็ดครับ
แม่นครับ มานำมา
เอากระตาป่ะ
เอาอยู่เอาอยู่
นะ อุ้ย หลายปานนั้นบ่
แม่น ตั้งจุคูจุกีเลยแล้ว
อุ้ยดอกใหญ่แห้ง
อุ้ย อีกดอกนึง
เอานี้ก่อน
ขาเห็ดแต่ละขา <laughs> บนหมุนสองคนเด้อครับพี่น้องมันกระมวลด้วยกัน
เบิ่งดอกนี่ครับผมโอ้
อุ้ย
ย
มึงดอกเห็ดขาเห็ด พี่บ้าพี่บ้า
ไหน
ผมน่าจะหมุนไปสอดมันละ นี่ โอ้ย
ครับ
ในห้องนั้นจะเจ็บคอหรอ ใช่
นั่นนะ
พี่เห็ด บ่เห็นเด่นแม่นบ่
บ่ครับ
มันนานแต่ว่าแล้วข่อยตาดีอยู่เนี่ยโอ้ยเห็ด แต่ดอกบานใหม่ๆเด้อครับสังเกตเบิ่งท้องเพิ่นได้
เอาไหม
โอ้ดอกน้อยโพด
นี่ดอกใหญ่ได้บ้าน่ะ
ใช่
เกี่ยวเบิ่งขาน่ะ
นี่ดอกน้อย
อ่า
อุ้ยเห็ด ไปมองได้กันเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่ครับ เบิ่งลักษณะดอกมันครับ
โอ
นี่
้ย
กำลังบานใหม่ๆเลย ป๊าด ดอกเห็ดครับ ดีที่มื้อนี้ฝนบ่ตกครับผม มึงเนี่ยดอกเห็ดนะ
โอ้ยการนี้ดีมากเนาะ
แม่น ดอกใหญ่ดอกอวบแฮง ดอกนี้ได้บ่นี่ ได้ดู
ได้ดู
<laughs> ได้ดูได้ดู
<laughs> ได้ดู
บ่แม่นได้อยู่เด้ได้ดูได้ดู
เอาความหนีมานอนได้ดู
แม่น อย่าไปบอกทางอื่นนะ นะ ได้ดูได้นี่
ได้ดู ได้คำใหม่เหรอครับผม
แม่นครับ
นี่ได้ดูครับ
คุณดอกหนึ่งครับ ไปล่ะคุณเด้ เห็นแต่ละดอกมีแต่ดอกงามๆครับมื้อนี้
แม่นครับ
อุ้ย ตั้งเจินเทินครับขาใหญ่ๆเลย นี่แหละครับดอกเห็ดมื้อนี้มีแต่ดอกงามๆ
แม่นครับ
อุ้ย ข้างหลังผมอยู่บ้าน
โคตรโคเนาะบ่าวเห็ด
ทั้งหลายทั้งดอกใหญ่พร้อมไหม เอาแต่ละเห็ด นี่ดิ อุ้ย นี่
มีบ้าดอกนึง
เฮ้ยน่ะผมก็ว่าผมเห็น แนมหาอยู่ ไปได้มาของหันดอกหนึ่ง ขาใหญ่ขาเงาเนาะ
แม่นครับ
มื้อนี้ใช้เวลาในการหาบ่โดนครับผม เพราะน้ำทะเลเริ่มลงแล้วเนาะ
แม่นครับ มื้ออื่นมีเซอร์ไพรส์ครับผม พิกัดใหม่ป่าใหม่ครับผม
แม่น
เดี๋ยวค่อยไปลุ้นเบิ่งเนาะ
แต่ตอนนี้ก็ เหมือนก่อนครับผม
จุไว้ก่อนครับผม
<laughs> แม่น นี่ครับ ครับผม นะครับ
ป๊าดดอกพวกนี้
ทีละครับ
ครับ
นี่ครับ แต่ละดอกครับ นี่ครับ ครับผม ดอกใหญ่ครับ
ได้เยอะนะครับ ครับ
นะครับ เป็นก่อเลยครับตรงนี้
ยังเห็นจูมอยู่เปล่าเอาเพิ่น
ไป
นั่น
เอาไว้มืออื่นจุ่มหน่อยอยู่ อุ้ย ปาดมันติดแล้วครับ เจ็บท้องแต่เปิดคลิปอยู่ว่าปิดคลิปครับ
อุ้ย
มันติดละ
ดึงด้วยครับผม
เนื้อแบบแน่นๆเลยครับ ข้างหลังเจ้าดอกนึง
ออกคักออกแน่เนาะดอกใหญ่บอกอู้เด็ดคำสิบอกครับ
ป้านี่ถึงจะออกหลายมือห่างๆแต่ก็มีแต่ดอกใหญ่ๆอวบๆครับผม
แม่นครับ
ลองเอาเนี่ยเพิ่นยาวเลย ครับแม่นตอนแรกเห็นพูนทางในพุ่น มันขามเข้ามาเห็นหมองนี่ครับ คิดว่าสิบ่ได้เห็นได้บ่นี่สิได้ก็ได้บ่หลายครับ
แม่นครับ
เพราะว่าคนมาหลาย
บ่ได้ ระวังระวังระวังครับอย่าก้มขึ้นสูง
นี่แต่น่ะอย่าก้มขึ้นสูงเลย <laughs> อย่าลูกขึ้นสูง อย่าก้มขึ้นสูงหน้าไหนมานี่โอ้ยพี่น้องเอ้ย
แต่แนวเนาะหาแต่แนวหัวให้พี่น้องเนาะ
เดี๋ยวจะไปบอกทางอื่นเด้ออยากอายคน อย่าก้มขึ้นสูงนะพี่น้องนะ
เนี่ยไป
เนี่ยได้อีกนะ
สิเต็มแล้วครับผม อย่าก้มขึ้นสูง
แม่นได้ไหมใส่อะไรอีกนี่ ไงป๊าด อุ้ย
อุ้ย
ได้จูได้จู ก็จะก้มขึ้น
อีกดอกหนึง
พี่
ยังก่อน
มื้อนี้พระเจ้าให้มานะคำบาคุ้มได้จูได้จูกับยากลมสูงครับผม <laughs> ดอกนึงนั่นดอกนึง
ใส่
นี่ ได้จูได้จูนี่
พ่อเด็กตลาดไม่ไหนเนาะ
พ่อเด็กหัวน้ำบาพุ่มอยู่ครับมื้อนี้
ว่านี่ก็ข้างโคกว่า
นี่ดอกนี่ดอกนึง แต่ละดอกครับตรงนี้ พี่น้องก็ได้หลายเนาะ
แม่นครับ
แต่คือจังหวะล่ะครับเห็ดไผเห็ดมันครับผม
หลังจากเขาป่าเห็ดครับผม มาลงทะเลเก็บบักหอยกับสองบ่าวครับ
นี่ครับ
ได้หรอบ่
งานน้ำมันได้ดอก2หน่วย
หอยตลับครับผม
แม่นครับ
บรรยากาศน้ำกำลังลดครับคนกำลังเริ่มมาหา
คุณทั้งหมดเห็นหายเด้2-3คนอู้หลายคนอยู่ตอนนั้นทั้ง
หลายอยู่ครับ พูนไปแถวเก่าครับผมมองดูต้องบ้าไป
แม่นมองไม่ตอนว่านับอันหกเลยมั้ง1 2 3 4 5พุ่น
แม่นครับ
มองพุ่นมองหลายๆครับมอง ว่านมาต้นหื้อแขนแบบเป็นกัน <laughs> ว่าจะเสียแขนสั่นมากบอกกล้าใช้ได้ไหม
แต่ย้อนเนาะเขาท่าคิมอยู่ทะเลเนาะ
มี
ไม่เบิดครับผม
สั่นได้หมู่ว่านนี่นั่นเห็นวะ
เอ้า
นี่
เสียบแห้งด้วยครับเอาไปผัดกะเพราผัดเป็นหัวละพาเนาะตัวนี้
แม่น
ช่วงหาสองบ่าวก็บ่ได้ถ่ายปานใดเด้อครับผม เพราะว่าต้องหาซอยกันครับ ได้หลายกว่าเมื่อวานอยู่ครับ ถอดเสื้อ ใส่เอวครับ
ใหญ่ๆนะครับ
ได้ทั้งเห็ดได้ทั้งหอยมันครับผม
แม่นเห็ดก็เต็มตาแบบพูนๆครับมีแต่ดอกงามๆครับผม น้ำทะเลฮ้อนๆครับนี่
ย้อนฝรั่งกันมักเนาะ
แม่น แต่ข่อยบ่มัก
ก็หาได้หน่อยก็เป็น ตากแดดตากหน้าอยู่โอ้ แล้วก็เล่น มันมีคนมาหลายปานใดเด้อครับผม นี่สองบ่าวฟังนี่ก็เพิ่นนั่น สองบ่าวก็สิ พาพี่น้องกลับบ้านแล้วครับผม หิวข้าวแล้ว แดดร้อนแฮงไปพอแล้วเปล่า
เอาน้ำใส่ให้เป็นข้าวข้าวกินใส่
พอแล้ว เอาน้ำทะเลกลับบ้านน้ำครับผม
แม่นครับ
ผัดแซ่บๆเลยครับนี่ พาพี่น้องย่างกลับครับผม ก็น้ำลดบ่แห้งปานใดครับผม สวยงามครับ มาเบิ่งความได้ความหมานครับผม
นี่ครับ
ได้ทั้งสองอย่างเลยครับ
แม่นครับทึ่งหอยทึ่งเห็ดครับผม อุ้ยเห็ดดอกเห็ดเท่าก็มีแต่ดอกใหญ่ๆอวบๆครับ
แม่นครับผมตัวนี้ได้ประมาณ 7 8 9 โลอยู่ครับผม
แม่นได้หลายก็หมู่บ้านอยู่ครับ
แม่นครับโอ้มีแต่หัวใหญ่ๆหน่วยใหญ่ๆเนาะ
แม่นที่ละ
ป๊าด
ตรงนี้
ช่วงหาบ่หอยก็สิบ่ได้ถ่ายปานใดเด้อครับผม
แม่นครับถ่ายแนวบ่ถ่ายแนวส่วนมากสิบ่ได้ถ่ายครับผม
โอ้อลังการ
โอ้ยขาเห็ด ตรงนี้
ป๊าด
<laughs> สุดยอดแห้งครับผม
แม่นครับหมานสองเด้งคือเก่าเนาะ
แม่นครับผมสองบ่าวก็ได้ทำการอาบน้ำล้างเนื้อล้างตัวแล้วครับผมเปลี่ยนเสื้อผ้าครับผม
ครับ เพราะว่าน้ำทะเลเหนียวแล้วก็ร้อนครับผม
นี่มาเบิ่ง
<laughs> จะเป็นกันครับ
ผมว่าจำเป็นกันครับไงโอ้ยว่าสิใส่เสื้อแขนสั้นมาหามันนี่บ่ได้ครับ
ครับเอาละครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวพุ่มกับบ่าวต้นก็ขอฝากความหมานสองเด้งไว้เพียงส่ำนี้ครับผม
แม่นครับ
มื้ออื่นมีที่เด็ดครับผมว่า
แม่น
สองบ่าวสิพาพี่น้องไปไสเนาะ
แม่นครับ
อุบไว้ก่อนครับผม
จะมาลุ้นกันมื้ออื่นครับผม
ครับ
เอาละครับสำหรับคลิปนี้สองบ่าวขอตัวลากลับบ้านก่อนครับไปพบกันคลิปหน้าคลิปใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวต้นสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ ไป ผมได้ความหมานครับ